ครับผมเล่ สายล่าก็จะมาบอกวิธีการดักหนูของนานามือใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อข้าวเปลือกบ่ได้ผสมลำนะครับ ข้าวเปลือกล้วนๆเลยนะครับหอมมะลิจากสุรินทร์นะครับ นี่ครับผมก็ดักไว้แล้วนะครับ ดักว่างไว้กับพื้นแล้วก็ เอาเขาโรยลงตรงนี้นะครับ ช่วงลวด ลวดที่เขาโม่ไว้นะครับเห็นไหมครับ บริเวณนั้นสินะครับ ลืมบ่ได้ครับนี่นะครับ น้ำหอมสูตรติดเลี้ยงหลังของเล่ สายล่านะครับ สีใส่ นะครับหุ้มเขาอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้องห้อยเขากุดออกมายังไม่มีการกัดหญ้าเล็กหน่อยนี่ครับ การกัดหญ้า แต่มาลุ้นกันตอนเช้าเลยนะครับผมสิมานบ่ กระดักไว้อยู่ประมาณยี่สิบหลังนะครับเป็นไม้หน้าปังนะครับพี่น้อง ไม้หน้าปังพี่น้องมันบอกมาว่า มาดักหนูออกจากหน้าเนี่ยกินเขาเพิ่นเบิดเลย ก็เลยได้มาตามคำขอเพิ่นนะครับ นี่ครับเป็นหมายนาปัง เราลุ้นกันตอนเช้าเลยนะครับว่ามีสิมีผลงานป่ะครับ ครับสวัสดีครับผมเล่ สายล่านะครับพาพี่น้องมายามหนูตอนเช้ากับบรรยากาศ หนาวๆเลยนะครับวันนี้ ลมแห้งเลยนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ นักแหล่ตะแหกมาอีกแล้วครับพี่น้อง นักวันนี้นะครับเป็นเหยื่อคิดไต้ เรียบร้อยเลยนะครับ มานี่แล้วครับ หนูตกน้ำ หนูใหญ่นะครับตัวนี้เดี๋ยวเขาตกน้ำนะครับ ครับเป็นกับวงเดือนของเล่ สายล่านะครับฉีดด้วยน้ำหอมสูตรติดเลี้ยงหลังนะครับ มาแล้วครับไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับ หลังแต้มที่สองครับมาดูครับพี่น้อง ผมยางมา เห็นแต่เขาผมหายผมก็แนมเห็น เลยนะครับลุ้นเลยครับนี่เลยครับพี่น้อง พาด พี่น้องว่ามันไม่เหรอ เดี๋ยวแกเสียบกันครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ กับวงเดือนนี่ใส่ละนี่เป็นไรก็เอาอยู่นะครับ เฉพาะหนูใหญ่เท่านั้นเล็กๆไม่เลยนะครับนี่ พาด แต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้โหเป็นเหยื่อข้าวเปลือกสูตร ไอ้นี่นะครับ สีด้วยน้ำหอมสูตรติดเลี้ยงหลังของเล่ สายล่านะครับกับวงเดือนของเล่ สายล่านะครับ บอกแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ อ้าวพี่น้องร้านนี้เหยื่อหาย เฮ้ยเฮ้ยกลับ กลับอยู่ไหน อู้พี่น้อง สมซื้อเป็นกับอเนกประสงค์จริงๆครับ เออครับไงเอฟไงเลยตัวนี้ โอ้โห โมแมนหนูนะครับเป็นกบไงครับพี่น้อง <laughs> ไงเลย แป๊บ แกะเชือกแป๊บหนึ่ง โอ้แต้มที่สามมาแล้วครับสำหรับเช้านี้อึ๊บ โอ้เดี๋ยว นะครับ เป็นกบใหญ่นะครับ กบใหญ่ก็ถือนะครับนี่ เรียบร้อยเลยนะครับ มานี่แล้วครับ เป็นลุ้นแต้มที่สี่กันเลยครับ ครับหายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมตรวจสอบกัน เฮ้ยตึงตึง ไหลตึงตึง เรียบร้อยอีกครับท่านแต้มที่สี่นะครับ มานี่แล้วครับ มาลุ้นกันเอายี่สิบหลังมาทีใดกี่โต แต้มที่ห้าครับพี่น้อง หมายนาปรังนะครับ ดักกิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหนูบ่ค่อยงี้เป็นไรครับหนูกำลังพอกิน แถวที่หามาแล้วครับ ไปลุ้นกันครับว่ายี่สิบลังสิได้จักโต ครับเป็นหมายธรรมศาสตร์นะครับบ่แม่นหนูเลี้ยงคือพี่น้องเพิ่นว่ามานะครับ ผู้ใดได้ใส่งานกับโมดิฟายของเล่สายล่าบอกได้เลยว่า ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ลุ้นกันครับแต้มนี้ว่าหลังนี้ว่ากินนะครับ แต่ว่าหลังนี้ไม่เรียบร้อยนะครับท่าน หอมสูตรติดเลี้ยงหลังนี้สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง นี่เป็นเหยื่อครับเปลือกตามด้วย ครับโมดิฟายของเล่สายล่านะครับเรียบร้อยอีกนะครับ แต้มที่หกครับ มาอีกแล้วครับ ครับหมายนาปรังนะครับไม่ใช่ ในท่อ ว่าเป็นไม้ อันนี้นะครับว่าเป็นหนูเลี้ยงนะครับบอกให้ทราบ แต้มที่เจ็ดครับ ครับแต้มที่เจ็ดโอ้ นี่ตัวไม่ใหญ่นะกำลังแซ่บหนูนาปรัง เจ็ดแต้มแล้วนะครับ ยี่สิบหลังจะได้กี่ตัวลุ้นกันครับ ครับเช้านี้ก็ได้อยู่เจ็ดแต้มนะครับ หนูหกตัวแต่เป็นกบตัวหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ กับโมดิฟายของเล่สายล่านะครับกับยี่สิบหลังนะครับนี่ครับ ขาดไม่ได้เลยของแท้นะครับน้ำหอมหนูนาสูตรติดเลี้ยงหลังของเล่สายล่าครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับนี่ครับ ครับ แต่ไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นเลย นะครับ นี่นี่ เห็นไหมพี่น้องนี่เอียบ <laughs> ไม่ตาย